สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคน มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียค่ะ ในคลิปนี้เราจะเรียนต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราเรียนภูมิภาคเอเชียใต้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเรียนเรื่องภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีต เพราะเป็นจุดเชื่อมทวีปสำคัญ 3 ทวีปได้แก่ ยุโรป เอเชีย และแอฟริกานะคะ ประกอบด้วยประเทศ ซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน ตุรกี อัฟกานิสถาน เยเมน อิรัก โอมาน ซีเรีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จอร์แดน อิสราเอล คูเวต กาตาร์ เลบานอน ไซปรัส และบาห์เรนค่ะ สำหรับสภาพภูมิประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็จะมีเขตเทือกเขาและที่สูงทางเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น ที่ราบสูงอิหร่านเป็นต้นค่ะ 2 คือเขตที่ราบสูงอาหรับทางตะวันตกเฉียงใต้ เช่น บริเวณคาบสมุทรอาหรับเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายคือเขตที่ราบต่ำตอนกลาง คือบริเวณ ลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสค่ะ ส่วนสภาพภูมิอากาศนะคะ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส และชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีอากาศอบอุ่น มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น เช่น บริเวณประเทศอิรัก อิสราเอล และซีเรียค่ะ ส่วนบริเวณคาบสมุทรอาหรับนะคะ ก็จะมีภูมิอากาศแบบทะเลทรายที่ร้อนและแห้งแล้ง ผู้คนอาศัยอยู่อย่างเบาบาง ใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน เช่น แถบประเทศซาอุดิอาระเบีย เยเมน และจอร์แดน เป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะคะ ก็เริ่มที่การปกครองในอดีตก็คือ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเมืองในยุคแรกนะคะ คืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งมีพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การปกครองแบบนครรัฐ การปกครองภายใต้อาณาจักรและจักรวรรดินะคะ และในคริสตศตวรรษที่ 5 นะคะ ได้รับ อิทธิพลจากอารยธรรมกรีกโรมัน คริสตศตวรรษที่ 7 เมื่อศาสดามูฮัมหมัดประกาศศาสนาอิสลามทำให้ชาวอาหรับและพวกเบดูอินเกิดความสามัคคีจากการนับถือศาสนาเดียวกัน ต่อมาก็มีการสร้างจักรวรรดิอาหรับที่รุ่งเรืองอยู่ในช่วงคริสตศักราช 634 ถึง 1258 โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองแบกแดดนะคะ และต่อมาก็คือคริสตศตวรรษที่ 13 พวกมุสลิมมองโกลอยก็ขยายอำนาจเข้ามาค่ะ และในคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะ อาณาจักรออตโตมันก็ได้เข้ามาปกครองดินแดนนี้ ต่อมาก็เป็นการปกครองหลังการเข้ามาของชาติตะวันตกนะคะ โดยชาวยุโรปเนี่ยขยายลัทธิจักรวรรดินิยมเข้ามาในคริสตศตวรรษที่ 19 นะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 อังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพล และสนับสนุนให้ชาวยิวจากยุโรปอพยพเข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มหาอำนาจตะวันตกสนับสนุนการตั้งประเทศอิสราเอลของชาวยิว ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นจนนำไปสู่สงครามระหว่างชาติอาหรับกับอิสราเอล ปาเลสไตน์กับอิสราเอลค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะคะ โดยเศรษฐกิจในอดีตเนี่ยภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เป็นดินแดนเชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างเอเชีย แอฟริกาตะวันออก และมหาสมุทรอินเดีย เดิมชาวอาหรับประกอบอาชีพเกษตรกรรมและมีการเลี้ยงสัตว์หรือเป็นกองคาราวานค้าขายนะคะ และเมื่อจักรวรรดิอาหรับรุ่งเรืองเนี่ยพ่อค้ามุสลิมได้ออกค้าขายไปยังดินแดนต่างๆ และเศรษฐกิจภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตกเนี่ยก็ในคริสตศตวรรษที่ 19 ยุโรปได้ผูกขาดการค้าในภูมิภาคนี้ ในคริสตศักราช 1869 อังกฤษได้เปิดใช้คลองสุเอซในอียิปต์จนกลายเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลกนะคะ แล้วก็มีการค้นพบน้ำมันนะคะทำให้ดินแดนนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเย็น โดยมีการรวมตัวกันตั้งองค์การโอเปกค่ะ และปัจจุบันเมืองใหญ่หลายเมืองมีฐานะทางเศรษฐกิจดีนะคะ เช่น เทลอาวีฟในอิสราเอล และริยาดในซาอุดิอาระเบียเป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านสังคมนะคะ สังคมในอดีตเนี่ยเป็นสังคมแบบชนเผ่า ประกอบด้วยพวกที่ตั้งถิ่นฐานและพวกเร่ร่อนหรือพวกเบดูอินนะคะ มีการอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยทำให้ชนเผ่าต่างๆต้องช่วยเหลือกัน และการยอมรับนับถือศาสนาอิสลามก็ทำให้ชนเผ่าต่างๆเนี่ยรู้สึกผูกพันกันในฐานะที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน ความขัดแย้งระหว่างเผ่าจึงลดลงค่ะ ต่อมาเป็นสังคมสมัยจักรวรรดิอาหรับนะคะ ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวอาหรับนับถือศาสนาอิสลาม มีการรับรู้รับความรู้ต่างๆจากทุกเชื้อชาติศาสนา เช่น การรับเลขอาหรับิกจากอินเดียแล้วนำไปพัฒนาต่อ จนทำให้มีความรุ่งเรืองทางอารยธรรมสูง มีการถ่ายทอดความรู้ไปยังยุโรปผ่านสงครามครูเสดและภูมิภาคอื่นๆผ่านการทำสงคราม การเผยแผ่ศาสนาและการค้าขายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ